สวัสดีค่ะ เจน แคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า 22 ผู้เล่นจากแพ็คดาวส่องแสงในศึกฟุตบอลโลกที่ยืนยันเรียบร้อยจากทางโคนามิ มีใครกันบ้าง และคาดการเวลตันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ตัวแพ็คจะมาวันจันทร์ที่ 26 ธันวาคมนี้ค่ะ จากที่เจนสังเกตนะคะ ถ้านักเตะคนไหนการ์ด standard ค่าพลังประมาณ 90 ต้นๆ เวลามาเป็นการ์ดพิเศษในรูปแบบต่างๆ จะบวกค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ถ้านักเตะคนไหนการ์ด standard ค่าพลังเยอะอยู่แล้วนะคะ เวลามาเป็นการ์ดพิเศษจะบวกค่อนข้างน้อยเลยค่ะ คนแรก แคมเบล การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 87 มาจากแพ็คดาวส่องแสง เจนคิดว่าค่าพลังรวม boost จะอยู่ที่ประมาณ 92 ค่ะ คนที่ 2 คูดูส มีให้แลกอยู่แล้วนะคะในแพ็คดาวรุ่ง รวม boost ตัน 93 มาจากแพ็คดาวส่องแสง ค่าพลังก็น่าจะเท่ากันค่ะ แต่อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของสไตล์การเล่นนะคะ คนที่ 3 แฮร์รี่สุทธา การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 88 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 93 คนที่ 4 อาบูบาก้า การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 90 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 94 คนที่ 5 แอมพาดู การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 90 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 94 คนที่ 6 อเล็กซานดามิโตวิช การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 91 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 95 คนที่ 7 เซสนี่ การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 94 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 96 คนที่ 8 คริสเตียน อิลิกเซน การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 92 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 96 คนที่ 9 กักโป การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 93 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 96-97 ค่ะ คนที่ 10 ฮาคิมี่ การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 95 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 97 คนที่ 11 ลิซาลิซอน การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 94 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 97 คนที่ 12 เดปอ การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 94 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 97 คนที่ 13 เปริซิต การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 94 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 97 คนที่ 14 บาวเบเด้ การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 95 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 98 คนที่ 15 ลูดิเกอร์ การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 96 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 98 คนที่ 16 บูโน่ เฟอร์นันเดส การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 95 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 98 คนที่ 17 อองตวนกริสมัน การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 95 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 98 คนที่ 18 ซัมเมอร์ มีให้แลกอยู่แล้วนะคะ ในแพ็คยิ่งใหญ่ตลอดกาล รวม boost ตัน 98 มาจากแพ็คดาวส่องแสง ค่าพลังก็น่าจะเท่ากันค่ะ แต่อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของสไตล์การเล่นนะคะ คนที่ 19 เบลลิงแฮม การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 95 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 98-99 ค่ะ คนที่ 20 โลดี้ การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 97 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 99 คนที่ 21 กูตัว การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 97 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 98-99 ค่ะ คนสุดท้าย ลีโอเนล เมสซี่ การ์ด standard รวม boost ค่าพลังตัน 99 มาจากแพ็คดาวส่องแสง รวม boost ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณ 100 ค่ะ สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย